คืออะไรผมลืม
ฮะ
H Y D A
S
H Y D
Y D A
R A T E D
คืออะไรเหรอ
S Y
ครับ H Y D R A T E
ไฮเดรตอ๋อไฮไฮเดรต
ครับผมรู้
อ๋อเฮดฮ่องเฮดฮ่องกงก็กินน้ำเข้าไปเยอะนะ
ไฮเดรซิส อืม
อ๋อกินน้ำเยอะ
บวม
กินน้ำเยอะ
บวมน้
อ๋อโอเคโอเค จัดแอปเปิลเมื่อกี้นี้แหละ
เนี่ยบวมทั้งอืดทั้งบวมน้ำอ่ะ
ทั้งช่ำเลยตอนเนี้ยเปียกด้วยพี่ฮาพี่หลบอะ
มาเหอะ เอ้ยแต่ผมไม่ติดฐานะเปียกนะไม่เข้าใจมันเหมือนกัน
เนี่ย ผมช่ำเลยตอนเนี้ย
ำเหมือนวันฉับ
ตัวไม่เปียกว่ะงงเหมือนกันเนี่ย
ชุดเปล่า ใส่ชุดอะไรอ่ะ
ชุดก็ชุดทหารเนี่ย
กันฝนป่ะมันกันฝนพวกพี่อ่ะ
เหรอ
มันจะกันได้นานไง
ชุดกันฝนรองเท้าทหารเอ้ยเสื้อทหารกางเกงทหาร
ถ้าขึ้นต้นด้วยว่ากักอ่ะ กันฝน
มาเราไปค่ายทหารเก่าเลยอะ พร้อมยัง
อ๋อ ผมว่าผมเห็นเห็นพี่ตรงเนี้ยตัวง เนี่ยตรงเนี้ยยังไม่ได้สำรวจเลยนะพี่
ก็เอาเท่าที่
โหนั่นไงนั่นไงนั่นไงพี่นั่นไงนั่นไงนั่นไง
เอา เอาเท่าที่พอก็ได้เอาเท่าที่พอ
พ่อเองพ่อเองพ่อเอง
โอเค
เนี่ยผมอยากเข้าไปโรงนาพี่ห้องดีมากเลยนะ นะครับโรงโรงที่มันเป็นนา ห้องดรอปดี
ให้ให้ผมจัดการอะไรป่ะ
ผมฝันในที่ไม่เป็นไร
อืมคันไม้คันมือ
ใช่ไหม ใจเย็น
อื้อหือ
ๆผมไม่ค่อยอยากจะยิงนะ
ยิงปืนแล้วสดจริงๆเลย
โอเคพี่